สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอาอีกแล้ว
Enjoy Lifestyle in Denmark กับมาดามเฮ็ดมัสลูมเจ้าเก่า
<laughs>
มื้อนี้สิพาเด็กหน่อยมาเล่นหิมะพ่อแม่พี่น้องจ้า
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเล่นหิมะน้ำแพทเด้อจ้ะเด้อ
พวกจอยยืนอยู่กลางสาน้ำจ้ะกลางบ่อน้ำบ่อปลานี่ล่ะจ้ะ
เฮ้ยปุ่นปุ่นทดลองทดสอบของแข็ง
สิพาเบิ่งของแข็งพ่อแม่พี่น้องมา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 
มามาดู แพทสิลองแลนพาสาไปทางนั้น
แรง <laughs> เอาพ่อแม่พี่น้องเอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
พาแลนแลนเห็นผู้บ่าวมาบ่ได้เล่นผู้น่ะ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 แลนน้ำผู้บ่าวพ่อแม่พี่น้อง
แข็งอยู่แข็งอยู่
แข็งอยู่ติเอาสันเอาไปสัน
แข็งแข็งแรงมาก
เอาข่อยแลนสันแลน
สาน้ำด้วยนี่พี่น้อง
สาหน้าพ่อแม่พี่น้องมึง
แข็งแข็ง
แลนแลนจากฝากพุ่นมาฝากพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝ่าแลนญาติล่มไปถือหัวปลาคอ โอ้พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ควบหา ควบหามาเด้อมาเล่น้ที่มาน้ำกันพ่อแม่พี่น้องลูกเด้อ
โอ ย
พูดนะพูดนะ
เตะไปจ้ะ
พูด
เตะไปพ่อแม่พี่น้อง
หนาวมาได้กะพ่อแม่พี่น้องมันต้องเล่นได้เพราะว่าเราต้องอยู่กับธรรมชาติเนาะ
จ้าแมนแมนแมน
เราต้องอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติ มาก
โดนเดินละโดนปีมันสิตกเท่านึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่
ปล่อยเพิ่นจะให้โอกาสเพิ่น
งามเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องโซน โซ่หิมะโซ่ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะไปเขาย่างไปทางคุณบ่คะ
ทางไหนไป
คุณค่ะ เออสิย่างย้อนแสงกับปะโถ
โอ้ยย่างนั่นใหญ่นั่นแหละ
พวด อันย่ำนั่นน่ะว่าเจ้าบ่ให้แล่นน้ำผู้ชายแบกไม้แล่นน้ำผู้ชายคุณได้เพิ่นก็เอิ้นลัดพ่อแม่พี่น้องก็ต้องแล่นขึ้นมาจ้ะ
แต่เขาจะแลกเองมา
เจ้าของสิแล่นเองพะนะคุณนาย
ทั้งคุณเขาหยอดแสง
มาทางพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามอยู่งามอยู่ พุ่นน่ะบ่อปลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงปลาคอปลานิ่นไว้ก็จักสิได้กินบ่ปีนี่ เราสิได้อากาศบ่บุ
เดี๋ยวจะเอาบอกหอยมาปล่อย
บ่คอยบ่คะ นั่น <laughs> โอ้ พากันลงไปเล่นนั่นกลางมันบ่อน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่
พี่แพทลงไปเล่นบุญห้อยแพทกับพี่จอยเล่นอยู่
พูดน่ะ พากันไปขายน้ำแข็งใสมาเมื่อกี้นี่
แพทค้างแข็งใส่ถั่วละห้าบาท
ถ้วยละห้าบาท
จอยว่า
ต่อรองกับมาดามเพิ่นอยู่จ้าบอกว่าห้าบาทมันแพงโพดค่าแรงสองบาทห้าสิบอากาสันขายสองบาทห้าสิบเพิ่นว่าพุ้ย เออ
ย่างไปดีบ่
จ่ายางเพิ่นอีก สิบห้ายางเบิ่งโจ้ส้มธรรมชาติเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
โอ้ยตกหลุมหิมะเบิ่งพี่น้องเฮ้ยพุ่นน่ะพุ่นโอ้โอ้ตกหลุมตกหลุมหิมะ
โอ้
เป็นมันงามนี่
ไปจ้าประเทศนี้ พูดนะ แดดดีดีพ่อแม่พี่น้องค่ะมันบ่มีหล่อนค่ะมันบ่ล่มเนาะ มันก็สิบ่เย็นดอกจ้ามันก็สิธรรมดามัน
อันนี้พ่อแม่พี่น้องอันพ่อแม่พี่น้องว่าอยากเห็นอัน หมูเฮาน่ะใส่สินไปเล่นหิมะ
เอาบ่คือว่าจังซั่น
มือใหม่กันเด้อจ้ะเด้อ
เดี๋ยวไปยืมสินน้องมาใหม่ซะ
แม่นเดี๋ยวไปอันเมื่อวานนี่ก็ลืมยืมน้องมันมาเนาะ
แม่นอยู่
เดี๋ยวมื้อหน้าเขาใส่ไปเล่นกัน
<laughs> ข้าเจ้ายางน้ำหลังโคกใจข้าเจ้าว่าแม่นเฮ็ดอีหยังกันเนาะกระสร้างจ้าจ้าแป๊บหนึ่งเด้อไว้เขาดับไปเที่ยวหนึงแล้วได้
เอาเจ้าดับบ่โอ้ยเสียดายเด้ เอาไหมเอาไหมแสดงไหม
กระสร้าง กระสร้างอัน
แสดงไหม
บ่พอหยัง สิเคลียร์หาเบิ่งกบพ่อแม่พี่น้อง
ว้าย
โอ้ย โอ
เจ้าพ่อปุ้ยก้บโตบอกไงพี่น้อง
ย โอ้
โอ้ย
ย ขนาดที่มันหิมะเปิ่นปิดอันเฮ็ดเพิ่นก็ยังเห็นอยู่บ่หาย
บาดหลายเต็มขอนอยู่
ว้ายพุ่นน่ะ โอ้ย
วาย
เจ้าคือตาดีแท้ว้ายพุ่นน่ะดอกบางใหญ่หนึ่ง
วายพี่น้องเอ้ย
เห็ดหูหนูพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดหูหนูเต็มขอนเลย
นึกว่านึกตอนแรกนึกว่ากบ โมเมนกบเห็ดหูหนูจ้ะพี่ทัก
ไปไปเบิ่งข้างบุญด้วยพี่น้องจ้ะ
เพียดวายเต็มขอนอยู่
วาย
วายวาย
วายวายเต็มขอนสับหลาบอยู่พี่น้องโอ้โอ้
เอา อีดี คือตาดีแท้มาดามวาย
เดี๋ยว ตาดีแล้ว
คุณนายคะ
ขา
ข้างพี่กระดอกใหญ่ค่ะเห็ดหูสร้างค่ะคุณนาย
บุยพูน่ะพี่น้องเอ้ยพูน่ะ
โอ้
โอ้ย
วายพุ่นน่ะ
วาย
อ่องตายอยู่สอง
เต็มอยู่ เต็มขอนอยู่วะตี
เปียดอกบางใหญ่นึงเปีย
วาย
วายโอ้ยพี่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 
เว้ย บุยพี่น้องเอาเอาเอาไปเอาไปอันซองเอากล่องซองเข้าไปใกล้ๆ
พี่เอาเคียร์ใหม่คุณนายระวังกุมตาเด้อค่ะ
จ้า
วายเต็มขอนอีดีค่ะ วายพี่น่ะ
ไผ
มีมันนี่
อุ้ย อุ้ยพี่น้องเอ้ย้
โอ ยพี่น่ะ
เจอแจ็คพอต
โอ้
พากันมาย่างเล่นหิมะมาเจอแจ็คพอต
มี
เฮ็ดหูหนูหูช้าง เบิ้งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งน้ำในหูนี่
ปาดบังดอกนี่บังดอกนี่
หูเราคือใหญ่แท้ละหูช้างพูนะ
ปาด อย่าเคลียร์แห้งอย่าเคลียร์แห้งไปเนี่ยหมดเลย
ลายอย่าเกียแห้ง
แม่มันนี่แม่นหมดเลย
วาย หิมะละลายอย่าลืมมาเก็บเอานะ
วาย ค่ะคุณน่ะเป็นกออยู่คุณน่ะ
พูด วายเต็มขอน เลิศเลอ perfect
อ้าวคือว่าจังสันแล้วมาดาม
ฮะ
มาดามคือตาดีค่ะครับ
ตาดีค่ะ
โอ
ก็ยังว่าว่าดามเฮ็ด
้ แมนอยู่ นี่ละนี่ละเจ้าของเฮ็ดของแท้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเคลียร์ฟังพี่กันนะจ๊ะ
ไปไปเคลียร์บ้างดู
ไงกระปูหูนี่บ้องกันนะ
แง่บ้างดู
หน่อยกระตำผมตา
<laughs> พี่น้องเอ้ย
โอ้
พากันมาย่างเล่นมาพอเห็ด
ก็สร้างไว้ละ
ขอนเดียวก็ขอนเดียวก็เสียวได้โอ้ยพ่อแม่นว่าวพิษขอนเดียวก็เสียวได้หมดเด้
เอาบอลแล้ว
บนแล้วเพิ่น
เนี่ยโอ้
โอ้ย
เฮ็ดเต็มค้อนค่ะมาดามค่ะ
เต็มเต็มเต็มจ้ะจัดเต็ม
โอเคโอเคโอเครู้แล้วประเทศนี้
โอเคบอโอเครู้เรื่องนะคะ เจ้าก็นอนเฝ้าเห็ดอยู่
นอนเฝ้าเฮ็ดบ่เห็นเฮ็ดบ่ได้ย่างเขามาทั้งปีจักเชือพ่อแม่พี่น้อง
บ่แม่น ขอนนั่นบ่แม่นก็สิมีอยู่บ่
มันเป็นน้ำไหม
อ๋อมันเป็นน้ำมาติ
ค่ะมันเป็นน้ำค่ะ
อ๋อลงไปบ่ได้งั้นแล้วก็ เอาเรือมาซะบ่ <laughs> เอาเรือมาพาย
เดี๋ยวไปยืมเรือหมู่กันนะ
ไปยืมเรือมูลงมาค่ะน้ำมันนี่น้ำแข็งบ่ถ้าน้ำแข็งละลายนี่กับลงไปบ่ได้อีก
เอาอีกก็ติ
เฮ้อ
นี่อย่างค่านี่
เฮ็ดอันหยังบุญ เนี่ย เฮ็ดต้นนี้นี่บ่เคยกิน
อันเมื่ออัน
บ่แม่นหางไก่ง่วงนะ
มแมนจ้ะ
บ่แม่น
ทั้งมแมนเกือกมาน้ำจ้ะ
บ่แม่นจ้ะ
เดี๋ยวผู้เคลียร์ก็เคลียร์เดินมาอู้พี่นะ
พูดนะ
เอาไปไปอีกละ
เฮ็ดบ่นะ
เฮ็ดค่ะ
อย่าว่าเฮ็ดนั่งล่มเด้อ พูดนะเพิ่นเว้าไปแค่ไก
โอ้หัวจักอยู่ โอ้พี่นะ
ว้าย
เอา
เอาบ่แม่นเฮ็ดนั่งล่มซะบ่นั่น
เอา
ฮะ
มาสร้างบาเฮ็ดเต็มก่อนบ่แม่พี่น้องว่า
แม่นบ่ ลองเคาะเบิ่งดู
เคลียร์ไปเคลียร์มา
แม่นเห็ดหยังผู้ใดเพิ่นเห็นเห็ดตาตื่น ไผ
โอ้บ่ว่าอีกแล้ว
เอ้าเพิ่นว่าอีกแล้วแต่ว่าอยากรู้ว่าเห็ดหยังซะได้ยัน
คุณนายระวังตกน้ำนะคะคุณนาย
จ้ามันแข็งอยู่คุณนายเลยบ่ย้าน
<laughs> โอ้พูดน่ะ
เออพูนน่ะ
เอ อบ่ว่าอีกละโอ้
เห็ดอันนี้เราเป็นเห็ดอัน
เฮ็ดที่กระเจ้าไปต้มเฮ็ดซ่ามานอนเนาะเฮ็ดอันดอกออกแดงๆกันไหม
เห็ด
เห็นอันกันมื้อนั้นเห็นคลิปอันคล้ายๆกับคลิปอันน้องเหย้าบ่เพิ่นเห็นลง
บ่
เออ เพิ่นว่าอันปล่อยให้มันดอกมันแดงไงเต็มที่กันมาสั่นเอาไปเฮ็ดซ่าเพิ่น
อืม แต่ว่าบ่แม่นเห็ดหลินจือนะ
บ่แม่นจ้ะคล้ายๆอันมันออกสีแดงๆออกมีอันสีผสมในจังหน่อย
อืม เออเออ
พุ่นน่ะ
ไว้
โอ้บ่ว่าจ้ะ
เลิศเลอ perfect นะคะ
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมายัง
ไปคุณนายข่อยสิพาเจ้ามายังมาเบิ่งทางพี่
ไปไป นำหน้าคุณนายไปเลย หุ่นได้เพิ่น
โอ้บ่ว่าอีกละคุณดอกหนึงอยู่ทางใหม่พุ่น
เออ แมนแมนแต่ต้นนั้นเป็นสีสีขาวขาว
ว่าอีกนะ สีขาวๆออกแดงๆจังหน่อย
แมนแมนนั่นน่ะ แมน
เออ
เออ
ปลาคอจังบ่แข็งแถวนี้นะ
ว้าย เดี๋ยว
เดี๋ยวปลาคอไปป่นนั่นส่วนคุณนายกินไหมจ๊ะ
บ ปนปลาคอกินอยู่อย่าอย่าปนกบเด้อคุณนายไม่กินกบนะ คุณนายกินแต่เขียด
ว้าว ได้เขามาบังทั้งพี่บ่คะคุณนายมึง
บ่เมื่อกี้ย่างสากซื่อๆจ้ะ บ่ได้เข้าข้างในเลย
เอาเอาคุณแม่นธรรมชาติบ่แม่นนั่นบ่แม่นพวกนี้มาเด้อพ่อแม่พี่น้องต่อไป
ส้มเห็ดปะเนี่ย <laughs> ว้าย จอยแล้วตกหลุมหิมะพี่น้องเบิ่ง
บ่แม่นตกหลุมรักเด้อจ้ะแล้วตกหลุมหิมะ
ตกหลุมหิมะบ่ได้
เอาแล้วประเทศโอ้ยเนาะ
อุ้ย
อันมาไถนาหุดเป็นหยังคือบ่เฮ็ดให้มันดีๆ
แมนคือบ่ไถให้มัน
ตาย
อันนี้โอ้โอ้โอ้ย
อ๋อคุณนายคุณนายระวังเด้อค่ะคุณนาย
อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันภูเขาอิหยังเขาเอิ้นอิหยังกับพี่จอย
กองดิน
หูอยู่คันเขาเอิ้น
พระเจ้าอัน กองดินพูดเป็นกระเจ้าสิมาที่กระเจ้าสิปลูกบ้านจ้ะ
งามครับ
เจ้าสิขายที่ว่าซั่นเถอะ อันยืนตายแห่งตายนี่ก็คือบ่เกิด
หวาย แมน เห็ดนางรมคือบ่เกิด
มันบ่มีเปลือกไม้นำล่ะมันจังบ่เกิด
แมน แต่ว่าลางหมองบ่มีเปลือกใหม่เพิ่นก็ขึ้นเด้อ
แม่นอยู่เนาะก็เห็นอยู่ก็สิว่าเนาะ
อืม เห็นอยู่ เห็นเพิ่นเก็บกันอยู่นะพี่น้อง
เกิดอยู่น้ำมันนั่นหากไม้น้ำดินเท่านั้น
นี่ เบิ่งธรรมชาติบรรยากาศ
อันเดี๋ยวจะมาลงทางพี่กันนะคุณนาย
จ้า ไปนำมัน
ไปน้ำผู้ตำรวจค่ะ
แจ๋วไปพ่อแม่พี่น้อง
ได้ไหมก็
อันที่เพิ่นเอิ้นแพทคุณหน้านี่ต่อจาก อันละคร ของแพทเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแพทน่ะเพิ่นน่ะเป็นแจ๋วแพทน่ะเป็นแพทน่ะเป็นนายจ้างบ่ได้เบิด มันก็เลยเอิ้นคุณนายแต่เป็นคุณนายทั้งเทื่อเด้
คุณนายเฮ็ด นู่
แม่นหยังคะ
คุณนายเฮ็ดอันอีกอันนึงจ้าเฮ็ดอันเดียวแบบเดียวกันละบุญ
เห็ดอะไรจ๊ะ
คุณน่ะ ที่น้ำเยนครใหม่เพิ่นเฮ็ดที่เฮาพอเมื่อกี้อยู่ข้างนอกนี่
อ๋อเออเอออุ้ยหลายอยู่เราคือกันกับเห็ดเขาเอิ้นเห็ดอีหยังถ้าเป็นเห็ดอีแบบนึงน่ะที่เห็นเขาเจ้าเอาไปเห็ด เป็นซอสอีหยังน่ะแม่ซอส
บ่
ซอสปรุงรสน่ะแหม่ แม่นบ่ เขาเอิ้นเฮ็ดหยังคะ
พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวต้องไปสำรวจกันใน สมุดเฮ็ดก่อนนะจ๊ะเด้อ
แม่นไปศึกษาเบิ่งดู ใส่มันอยู่หม่องใด
ฮะ
อยู่หม่องใดเฮ็ดน่ะ
มันอยู่งาพุ่น
โอ้ยอยู่งาพุ่นเลยมาแล้ว
เลยมาแล้วพ่อแม่พี่น้องมันอยู่ใน
อืม วันนี้มาเลาะป่านะจ๊ะ
ว้าว เฮ็ดมันเป็นของกัน
แม่นหยังน่ะคือไปตามีเห็ดแถขอนนั่นน่ะหึ
เฮ็ดเด้
ว้ายเห็ดหยังล่ะคะ
หาทางเขากันค่ะ ที่หยังคะ
<laughs> พี่น้องเอ้ย
ค่อยๆหย่องมาแล้วค่ะคุณนาย
จ้ะ
แล้วไม่ดีดตาเลยค่ะ
มันโลมมันอันแข็งบ่ละน้ำนั่น
อัน
ยังก่อนดูยังมึงดู
อันนี้มันเป็นดินที่จ้าบนข้างล่างจังเป็นน้ำ
อ๋อ
โอ้ยไปจะไปออยไฟเอ็น ดูเถอะ
มาหักไปออยไฟที่ละนิดที่ละหน่อย
มาคนเอาอยู่นี่แหละจ้าย่ำเลย
แมนมาคนเอาอยู่นี่แหละ
อันที่เหยียบไม่ดังปุ๊บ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 หักนี่บ่แม่นว่าอ้วนเด้อจ้าคนเลย
ไม่เพิ่นผู
ไม่เป็นถู
ไม่เน่าเอ้ยไม่เอา ไม่ตาย ไม่เน่ามีอยู่บ่พี่น้อง เกิดมาไม่เคยเจอนะ
เกี่ยวมันก่อนจะไปพอเฮ็ด
เคลียร์เบิ่งแมนเพื่อมีเห็ดหูหนู นี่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 ขอนนี่นี่นี่เห็ดหูหนูมันจะขึ้นในขอนตัวนี้นี่เคลียร์เบิ่งดูนี่ แพทเห็นอยู่นี่เห็ดหูหนูนี่
พี่พี่นะเฮ็ดหูหนูน่ะ
นี่ทั้งนี้กับแมน
โอ้ยพุ่นน่ะอยู่ใต้ไม้พุ่นน่ะค่ะ
แมน
โอ้ย
นาน
<laughs> ตาใจ
วาย
พี่
โว้
โอ้ยพี่น่ะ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 
ไผ มึง
พี่น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับหลังก่อน
พี่น่ะ พี่น่ะเฮ็ดหูหนูน่ะ
กลับหลังหัน
ทั้งอันแหงตายก็มี
โอ้ยเสียดายเนาะ
พี่น่ะจ้าเห็นมาพี่ พี่น่ะเฮ็ดหูหนู
บ่ทันใด บ่ทันใดเสียดายอีกแล้วแพทนะหุยเห็ดหูหนูเต็มเลยพี่น้อง
พุ่นน่ะ พี่น่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง้
นี่เฮ ย นี่
พี่น่ะ
โอ
พี่น่ะเฮ็ด้โม่พี่น่ะบ่
บ่ทันเก็บเด้อพี่น้องเพราะว่าให้เราละลายก่อนค่อยมาเก็บ
เมน
ให้น้ำแข็งละลายสิพามาเก็บ
สิเป็นอันสิแม่ยำแมงจีซ่อนพ่อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
แม่น
อ่าเขี่ยไปขี่มาพ่อเฮ็ดเลยเลยมาด่ามาพี่น่ะพี่น่ะเฮ็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
อืม
โอ้ยเอาเอา
มึงดูเวลามีเห็ดนางรม
ก็ สร้างมาเป็นเฮ็ดนั่งร่วมมันเนาะ
แม่น
พี่เออวาย
โอ้ย
อืมเอาแต่ไป
พี่น้องเบิ่ง อันนี้เขาเอิ่นเห็ดเอ่อ เกือกหมาบ่
คือเนาะ
คือเกือกหมาครับอันนี้คือเห็ดนางรมเนาะ
อืม
แต่ว่าแม่นเกือกหมา
สั่นเป็นสั่นโอ้พุ่นน่ะ อืมคักขนาด
เคลียร์หยังคะ
หาเขียดไปจนป้นให้แม่ให้ ให้เห็นคุณนายจ้ะ
จ้าเขียดน่ะกินอยู่บ่กินกบ
แต่ว่า แต่ว่าแจ้วเนี่ยเล่นของไงกินกบบ่กินเขียดว่าแล้ว
วันแล้ววันแล้วกลับกัน
กินกบบ่กินเขียดพ่อแม่พี่น้อง
ผู้หนึ่งกินเขียดบ่กินกบผู้หนึ่งกินกบบ่กินเขียด
เออคักอยู่แต่ว่า
มันมันแม่น แม่นตระกูลเดียวกันบ่ กบก็เขียดนะนะ
มันจังบ่แย่งกันใช่ไหมคุณนาย
อ๋อแม่นแม่น จังมาแย่งกันผู้หนึ่งกินเขียดผู้หนึ่งกินกบ
จ้า
ถ้าเราว่าเขียดแล้วกระดูกเราอ่อน
โอ้ย
ปนแสบไปเด้อเขียด
กบมันยังเหนื่อยไร
โอ้ย แม่นความ <laughs> ว่าแล้วสิเว้า
เอาหัวตักหัวผมมาล่ะ ธรรมชาติมันงามขนาด
ข่อยบ่กินได้กบน่ะแต่ว่าออมกบหน้าน่ะแซ่บคักว่าเด้อ
ออกกบหน้าเสียบค่ะสิไปจ้าจะออกไปจ้ะ
มาข่อยออกไปก่อนเด้อ
มาซักหัวกวมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หมุนหมุนปลาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
มึงจังมาพ่อเฮ็ดจะดีใจแล้ว
วุ้ยหูแล้ววันนี้ วันนี้มาเบิ่งภูเขาหัวโหลนเด้อโอ้ย
มาซักหัวกวมไป
หัวสาหัวขวบอันนี้คือภูเขาหัวโหลนเด้อพี่น้องจ้า เห็นบ่นี่ กองดินเขาเจ้าสิปลูกเฮือนนี่ เต็มอยู่นี่งามคักเนี่ย
แต่ว่า
ปาด โอ้ย จอยคือเดี๋ยวมาอยู่ของงามแท้
เออ
คักแท้ได คักคักอยู่
ซุ่มเจ้าของที่ก็สิรวยคักเนาะ
รวยแล้วเพิ่น บ่มันเป็นพื้นที่ที่ดีนะ
แม่นอยู่
มันเป็นที่ที่ดีแบบ
คุณน่ะวิวคุณน่ะคุณน่ะ
ทำเลดีอ่ะ
วิวลงไปตั้งคุณน่ะงาม
ทำเลดี แมน ทำเลดี
เขาสิมุดตัวอยู่บ่คะคุณนาย
เฮาสิเฮาก็สิออกไปปองนี่แล้วเฮาบ่มุดอะเด้
ไหน
เนี่ยเฮาย่างออกไปปองนี่นี่นี่
คุณขอล้างบาทสิ
แมน เฮาก็สิบ่มุดแล้ว เพราะว่า เบิ่งท่าทางสิบ่มีเห็ดแล้วไหม
แม่นบ่คะ
แม่นค่ะโอ้โอ้โอ้ย ขี่ก่อนขี่ไถโอ้ย
ไอ้โอ้
หูดก็บ่หูดให้ดีๆนะอื้อ หิมาละลายสิพามาเคลียร์กิหลีดกิรอ จิโปมคุดกับปูถ้ามีคือสิดีนะพี่จอยเนาะว้ายถ้ามีนี่แพ้กับพี่จอยคือสิบ่ไปใส่แล้วพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องหากินอยู่แถวนี้แหละ
เฮ็ดหนูอีกบ่คะ
หามึงดู เนี่ยมันก็มีอยู่ด้วยเนี่ย ต้นก็สิ อากาศเย็นน้ำมูกจะไหลด้วยพี่น้อง เฮ้ย ลมบ่มากวันใดแต่ถ้าลมมานี่ เยือกเยือกแห้งเยือกเย็นแห้งถ้าลมมานี่ เห็ดหูหนูก็ได้เคลียร์เอา <laughs> เฮ้ยมีบ่เคลียร์เห็ดหูหนูพี่น้อง ใส่ เอาบ่แม่นเห็ดนางโลกว้ายกระต่ายกระต่าย อุ้ยพูดนะอุ้ยพูดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพันไปจอยเดี๋ยวเดี๋ยวเราพันไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรากำลังมุดมุดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องพี่น้อง จักโต เดี๋ยว
ไปไปพูดพูด
พูดนะพูดนะไปแล้วไปแล้วพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องอาจจะเห็นอยู่ล่างๆตะคุ่มตะคุ่มแล้วแลน กระต่าย แม่นบ่ บ่
เฮ็ดอันมึกอันเฮ็ดอันเออเฮ็ดตัวนั้นล่ะ
บ่แม่นเห็ดตัวนั้นล่ะ เห็ดตัวนั้นล่ะบ่แม่นเห็ด นางลม มีแต่เห็ดแนวเดียว แล้วมันมีเสือหรือเปล่า เอาเสือมาปล่อยเด้อ
เดี๋ยวมาตีไปแล้วก็อุ้ย
เออ
ปีหน้าแล้วพ่อแม่พี่น้องมึง
แม่นเคลียร์เบิ่งดูนะมีบ่เห็ดหูหนู ใหม่ตอนนี้ไปตั้งมีเห็ดหู บ่มีซะ ปีนี้เห็ดหูหนูก็บ่ดกเพราะว่าอันความเย็นมาชะงักแล้ว หิมะมาชะงักความการเจริญเติบโตแล้วอู้นั่นอีกเป็นสั้นๆอยู่นั่นเห็ดน่ะ เห็ดอันเก่า เห็ดอันเก่าพี่จอยนะพี่น้องเห็นบ่นะ เห็ดอันเก่าเต็มต้นผู้ใดเพิ่น <laughs> เต็มต้นอยู่เพิ่นว่า
เต็มต้นพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บอกเองหัวเราะเอง
เบา <laughs> เต็มต้นอยู่
มันเฮ็ดพวกหนูอยู่ข้างถุงได้
ไส
โอ้ป้าบ้านป้าบ้านคุณได้นี่ก็ก็ได้ยางมวนอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ม่วน
เฮ็ดก็เป็นสั่นเป็นสั่นที่ว่าอยู่
แม่น
อิหยังนี่อยู่ที่สั่น
ใส่ บอกไว้แต่เหลือใจ
นั่นเป็นเฮ็ดบ่นั่นน่ะ
เห็ดหูหนู
หูเนาะ
แม่น เห็ดหูหนูได้ไปขึ้นสูงกว่านั้นผู้ใดสิไปกิน
เอิ้นขี้มักย่อม
โว้ยพูดอยู่เทิงปลายไม้พุ่น ไผสิไปกินเจ้า
ไปดีละ
<laughs> บ่อยากมันนั่นดอก <laughs> สิไปขึ้นอยู่สูงปานนั้นย่านคนกินปานนั้น
หาหมองเหยียบ หาหาหมองเหยียบก็บ่มีติ
แม่น ไปเกิดอยู่ปานนั้นข้อยก็บ่ไปกินเจ้าแหละ ในขอนนั่นน่ะไปตามี แต่ว่าก็ ขอนตาย ขอนหนึ่ง
มันตาย
<laughs>
โอ้หลบหลบ ยางน้ำห้อยคุณนายอยู่กับสิล่มแม่จ้ะ
ตกลมเด้อ
ได้ได้หลายปานใดล่ะคะ
บ่ฮู้ค่ะ คิดว่าน่าจะได้
คิดว่ากัน ป้าบ้านนั่นคุณนายเพิ่นก็มีส่ำนี้แหละจ้ะ ยัง
ป้าบ้านแจ๋ว
เอาป้าบ้านเจียวป้าบ้าน
ข้อยก็ฟังอยู่ค่ะว่าคุณนายเอ๊ะบ้านคุณนาย
คุณนาย ป้าบ้านคุณนายเอาป้านั่น
อ้าว
ป้าบ้านแจ๋วก็มีซ้ำนี่แหละจ้ะ บ้านคนรับใต้ก็บ่ค่อย <laughs> ป้าก็บ่ค่อยกว้าง
โอ้ยขนาดปลาบางคุณนายกับปลาบางอย่างหลายเพราะมีเห็ดพ่อดอกดอก
แม่นอยู่แต่ว่าบ้าป้าบ้านคุณนายเพิ่นมีกวางเลี้ยงเด้จ้ะ
หมี
เบิ่งป้าบ้านแจ๋วเนี่ยกระต่ายตัวเดียว <laughs> กระต่ายตัวเดียวแล่นหัวซักหัวขวม
กระต่ายตัวเดียว
แต่ว่ายามมื้อเช้าแต่ว่าจังว่าหน้าร้อนนี่โอ้แตกสดสาดสดสาดอยู่
แม่น
บ่จักอึด เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี้ล่ะจ้ะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม
คุณเด้
<laughs> กราบขอบคุณด้วยความเมตตาของ เอฟ ซี ทั่วโลกที่มีให้จอยและจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขึ้นเก่าด้วยจ้ะอย่าลืมที่พลาด ที่พลาดไม่ได้คือ กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปจ้ะคลิปมาโลกโกเกกคลิปอันนั้นอันนี้เนี่ย
กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้ง คลิปหยังก็ มาใหม่เรื่อยล่ะพี่น้อง
มาใหม่เรื่อยพ่อแม่พี่น้องจ้ะสาระแน่บ่สาระแน่จ้ะ
สาระแน่ว่าสาระแน่
กันกันบ่สาระอันกันบ่สาระกันจังจริงสี่แล้วจ้ะ <laughs> อันนี้มานี่จะไปทำมาหากินนี่หยังได้แม่นบ่จ้ะ
แมน
โอเคจ้ะไปไปจ้ะ
ขาวจูนพูนอยู่
จ้ะไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายค่ะสวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ